รับปฏิเสธ
เดี๋ยวไปให้การในชั้นศาลครับ
ครับให้การในชั้นศาลนะฮะท่านต่อไปครับ
ครับผมปฏิเสธครับผม
ท่านชื่ออะไร
ให้การในชั้นศาลนะครับ
ท่านชื่ออะไรฮะ
สุภชัยครับผม
ท่านทราบข้อหาแล้วนะฮะที่แผนแพทย์ตรวจนะครับ
ทราบครับผม ครับผม
นะครับ ต่อไปครับผม ท่านชื่ออะไรครับ
วรวิทย์ครับ
ท่านทราบข้อหาแล้วนะครับ
ทราบ
ให้การไงครับ
ครับให้การชั้นศาลขอปฏิเสธครับ
ครับครับท่านต่อไปฮะ ครับครับ
ธนวัฒน์ครับ
ครับ
รับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าขอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวนครับขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ครับ
ครับโยธินครับ
ครับ
ก็รับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ขอปฏิเสธครับ
ครับต่อไปฮะ
นักการนะคะ รับทราบข้อกล่าวหาหมดแล้วค่ะ แต่ว่าขอปฏิเสธข้อกล่าวหาค่ะ
ครับครับ
ฮาริสครับ รับทราบข้อกล่าวหาแล้ว แล้วก็ขอปฏิเสธทั้งหมดครับ
ครับครับ สื่อช่วยโค้ดไปที่ตรงไอ้ใบนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวจะถามแต่ละท่านเพิ่มนะฮะ ที่ตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยผมได้อธิบายให้ทราบนะฮะว่าจะใช้ทนายของสภาทนายความทุกท่านรับทราบนะฮะ ไม่ได้ประสงค์จะให้ทนายของที่อื่นนะฮะ ให้สื่อฟังด้วยนะฮะการที่มี สื่ออย่างที่อื่นมา เอะอะโวยวายเนี่ยทำให้การทำงานของเจ้าที่มันล่าช้าลงนะฮะวันนี้ก็เลยไปฝากขังไม่ทันเขาก็หมดสิทธิ์ประกันตัวไป นะครับ นะฮะ ต่อไปเรียนถามน้องผู้หญิงหน่อยฮะ ไอ้ที่เขาว่าได้รับเงิน100,000เนี่ยตามที่คุณให้การไว้กับทางกองทัพเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ขอปฏิเสธค่ะ
ไม่มันเป็นไงฮะคุณให้การไว้กับกองทัพไหม
ให้การไว้กับกองทัพค่ะ แต่ในขณะนั้นเนี่ยคือถูกควบคุมตัวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เต็มใจนะคะ
ไม่ได้เต็มใจนะฮะ โอเคฮะท่านอื่นนะฮะที่ว่าคุณได้เงินเดือนละ10,000 กว่าบาทเนี่ยจริงไหม
ก็มีการถามนำอะครับ แล้วก็ตอนบุก
ไม่เกี่ยวกับถามนำฮะ เนี่ยผมถามว่ามันจริงไหมไม่ได้ถามว่าถามนำไม่นำ
อ๋อไม่จริงครับ
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้ครับ
ต่อท่านต่อไปฮะ
ไม่จริงครับ ผมไม่เคยส่งเงินให้พี่นัทอย่างนั้นเลยครับ
ครับครับครับไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
ในการที่ผมให้การกับทางศาลทหารทางทหารผมก็ไม่ได้ให้การแบบนี้ครับ
ครับครับครับว่าไปฮะแต่คุณเซ็นให้เขาไปใช่ไหม คุณหฤษ
ก็คือในผังนี้บอกว่าผมเป็นคนเอาเงินให้โดยตรง ซึ่งในคำให้การของทางทหารผมที่ผมเซ็นไป ผมก็ไม่ได้ให้การแบบนั้นครับ
ครับครับต่อไปฮะท่านต่อไปฮะ
ครับ
<coughs> ที่เขาอ่านว่าคุณไม่ได้รับตังค์เนี่ยแต่คุณเป็นหนี้เนี่ยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ต่อไปฮะ ผมเรียนถามท่านว่าท่านรับเงินเดือนที่เขาว่านะใช่ไหมฮะ
อ๋อรับครับแต่ขณะสอบสวนผม เรียกว่าเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ผมถามว่ารับหรือเปล่าตามที่เขาว่าตามยอดนั่นแหละ
รับครับ
รับครับครับต่อไปท่านต่อไปฮะ
ครับผม
รับไหมครับรับสตางค์จากเขาไหมฮะ
รับครับแต่ไม่ใช่จำนวนที่ระบุครับ
ฮะไม่เป็นไรคุณรับนะฮะ ต่อไปฮะรับผลประโยชน์จากเขาไหม
รับครับแต่ไม่ใช่จำนวนที่ระบุครับ
ครับครับท่านสุดท้ายฮะ
รับครับ
เท่าไหร่ครับท่านรับเท่าไหร่ฮะ
แต่ไม่ใช่จำนวนที่ระบุครับ
ท่านรับเท่าไหร่ล่ะครับ
ปฏิเสธครับ
นะ
ขอปฏิเสธครับ
เมื่อกี้บอกรับแล้วปฏิเสธ ไปที่ถามว่ารับเท่าไหร่
ไม่ใช่จำนวน15,000ครับ
เป็นเท่าไหร่ล่ะ
15,000ครับ
15,000
ครับ
รับให้ไปทำอะไรครับ ให้ไปทำอะไรคุณรับเขามาให้ทำอะไร
ก็ อะไรนะครับ
คุณรับจากใครครับ
อ๋อพี่นัทครับ
รับจากคุณผู้หญิงได้นะ
ครับ
ให้ไปทำอะไรครับ
เป็นแอดมินเพจครับ
ให้เป็นอะไรนะ
เป็นแอดมินเพจครับ
ครับแอดมินเพจครับ
ครับ
ดูแลเพจ
ครับครับ โอเคครับ มีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับผู้ต้องหาเนี่ยผมให้โอกาสนะ แต่อย่าพูดให้คนอื่นก็เสียหายนะเดี๋ยวผมจะโดนเอ็ดไปด้วยนะ
ผมแค่อยากจะถามว่าปกติการทำเพจของ พวกกรมตำรวจนี่เขาให้ค่าจ้างด้วยหรือเปล่าครับ
อันนี้ผมไม่ทราบ
แล้ว ผมได้ให้การปฏิเสธในเพจบางเพจไป ซึ่งมันถูกเอามามัดรวมในทีนี้
ไม่ อันนี้ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ
ครับ
นะฮะไม่ใช่สาระสำคัญของคดี
ซึ่งเหมือนคดีมันเหมารวมทั้งหมด
ฮะ
คือข้องใจในเรื่องของ112นะคะเพราะว่า
อัน
ที่บอกว่าโดนคดี2คนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นเลยไม่เคยมีเลยค่ะ
ก็ต้องกลับเรียนเยอะในเรื่องนี้ทางกองทัพได้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดี นะฮะตำรวจก็เป็นผู้รับแจ้งความอย่างเดียว นะครับ ก็ต้องว่าไปตามหน้าที่ฮะถ้าสอบสวนแล้วไม่ผิดเราก็จะสั่งไม่ฟ้องให้ไม่เป็นไรนะฮะก็ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่ครับทุกอย่างมันเป็นเพจเป็นเว็บนะฮะ นะถามคุณผู้หญิงต่อ
ครับแล้วอย่างเพจ peace tv หรือว่าเพจของจตุพรอย่างสำนักข่าวทั่วไปก็มีเพจอะไรเงี้ย
ครับครับไม่เป็นไรฮะ
ไม่ใช่ความ
ผมถามน้องผู้หญิงหน่อยว่าไอ้ที่เคยรับตังค์จากอะไรเนี่ย จากใครนะ จากสมบัติ บุญงามอนงค์จตุพรเนี่ย จริงไหม
เคยได้รับจริงค่ะแต่ไม่ใช่จำนวนที่กล่าวอ้างอะค่ะ
ครับครับ ก็เห็นคุณให้การไว้เดิมว่ารับจากคุณสมบัติตั้ง8-9 แสน
ไม่จริงค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วคุณรับเท่าไหร่ครับ
ขอให้การในชั้นศาลนะคะ
รับจริงแต่ให้การในชั้นศาลนะครับ
รับแต่ไม่ใช่จำนวนที่บอกค่ะ
แล้วคุณรับจากคุณจตุพรเท่าไหร่ฮะ
เป็นค่าบริหารเว็บเพจนะคะเป็นรายเดือนนะคะ
เดือนเท่าไหร่ครับ เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนละ 20,000 บาทค่ะ
ให้กันยังไงครับ
เป็นเหมือนกับดิฉันเป็น contractor ค่ะกับ
ไม่ใช่ผมถามว่าให้กันยังไงหมายถึงว่าโอนให้หรือให้เงินสดหรือ
เป็นโอนจากบริษัท peace tv อะค่ะเหมือนฉันเป็นพนักงานคนหนึ่งอะค่ะ
ครับครับ โอเคฮะมีท่านใดจะถามอีกไหมครับ ก็น่าจะครบตามกระบวนการนะฮะว่ามีการ รับผลประโยชน์ นะฮะมีการจ่ายผลประโยชน์กันถึงแม้จะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ก็เป็นบางส่วน นะครับ ผมไม่ได้ว่าทั้งหมดนะฮะ ก็ถึงได้ถามท่านไงว่ามันเป็นยังไง นะครับแต่ทุกท่านยืนยันแล้วไม่ได้ต้องการทนายจากไอ้ที่มาเอโวยวายนะไม่เกี่ยวนะ นะฮะ ครับครับขอบคุณนะมีใครจะถามอะไรก็เชิญนะ
พี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรซักถามเพิ่มเติมไหมครับ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
ถามว่าอะไรนะคะ
เรารู้จักเป็นการส่วน
ไม่ได้รู้จักสนิทกันมากค่ะ คือรู้จักกันใน Facebook อะค่ะ
แต่รู้จักกันใช่ไหมครับ
รู้จักกันค่ะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าสนิทกันมากค่ะรู้จักกันเฉพาะใน
ครับครับ
Facebook อะค่ะ ค่ะ จากบริษัท peace tv ค่ะในการทำเว็บเพจให้ peace tv ค่ะ
เอาแล้วทำไมบอกว่าได้จตุพรจ่าย 20,000 แล้ว
ได้จากบริษัท peace TV อะค่ะซึ่ง
ครับ
peace TV ก็เป็นของนปช.อะค่ะ
อ๋อได้ครับครับก็ได้จาก peace TV ที่เป็นของนปช.
ใช่ค่ะคนละกรณีค่ะ เป็นลักษณะของการจ้างทำเว็บเพจค่ะ เว็บเพจ peace TV ค่ะ
ไอ้เรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นใช่ปัญหานะฮะใน เราติดหนังสือพิมพ์ให้ไว้ให้ดูแล้วนะฮะน่ะ ว่าท่านจตุพรท่านก็บอกว่า สองท่านเนี่ยเป็นลูกน้องของท่านจตุพร นะให้การกับสื่อไปแล้ว
พนักงาน peace TV ถือว่าเป็นลูกน้องของพี่ตู่ทุกคนละค่ะ
ครับ ครับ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 โอเคฮะท่านใดมีทางอะไรถามอีกฮะ พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับอย่าไปพาดพิงคนอื่นเยอะ พอแล้วฮะไม่ต้องไปเถียงแทนหรอกครับครับ ก็ต้องสืบสวนต่อไปฮะผิดถึงใครก็ว่าไปตามนั้นแหละครับ ตอนนี้หลักฐานถ้ามันมีหลักฐานชัดเจนถึงใครเราก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ